สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนแล้วก็ เอฟ ซี เก่าของ มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมาติดตามมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจของ เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปดูช่องของคุณนาทีนะคะ ที่ออกมาฟาดกับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คือบูลลี่ได้ทุกคนนะคะ ที่เป็นเอกตั้งแต่วันเด็กมาแล้วเนาะที่เราได้ยินนะคะ คือ มายเลิฟ เจ เจ ก็เห็นแล้วล่ะคลิปเขา อยู่ใน YouTube ที่เขาไลฟ์สดวันนั้นแต่ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เข้าไปดูค่ะ คือ ไม่อยากไปฟังนะคะ บางทีฟังแล้ว ก็อดไม่ได้นะคะ อดของขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวไปพิมพ์อะไรที่มัน ไม่ดีไปเนาะเราก็เลยไม่อยากเข้าไปฟังนะคะ ก็เลยจะมาฟัง ไอ้ฝ่ายที่อยู่สายลุงพลกันนะคะ ให้เขาเอาออกมาพูด มายเลิฟ เจ เจ ก็จะเข้าไปฟังแล้วก็ มาพูดคุยข่าวสารกันเนาะแล้ววันนี้ก็ไปฟังคุณนาทีพูดเนาะวันก่อนก็แต่นานมาแล้วที่เขาชอบบูลลี่ลูกป้าแตนลุงพลใช่ไหมคะที่เราติดตามมาเนี่ยคือบูลลี่มาตั้งนานแล้วแหละนะคะ เกี่ยวกับลูกของป้าเนี่ยค่ะแต่เขาแต่ มายเลิฟ เจ เจ ไม่รู้หรอกครอบครัวเขาเป็นยังไงนะคะ ครอบครัวเขาเป็นยังไงคือ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้รู้จัก ก็เห็นได้ยินคุณนาทีพูดแล้วเนาะได้ได้ไปสืบไปค้นไป ได้รู้ว่าถิ่นฐานอยู่ที่ไหนนะคะทำอะไรครอบครัวเป็นยังไงเขาก็ออกมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็เราก็ฟังไปเนาะนะคะ แล้วก็มาบูลลี่ลูกของคุณนาทีตั้งแต่ ยังยังยังคลอดใหม่ๆด้วยนะตอนนั้นนะคะ ครั้งครั้งนู้นน่ะนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีการแช่งลูกคุณนาทีด้วยนะนะคะ ของแอดนาทีเนาะ นะคะ ในตอนโน้นนะคะ แล้วเห็นบอกเมื่อวันก่อนก็มาแช่งเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็มาแช่งของลูกของน้อง เออขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะทุกๆคนนะคะ ก็คือบุลี่ลูกของช่างตั้มแล้วก็น้องพอลลี่นะคะ ก็คือคนคนนี้คือเกินเยียวยาแล้วล่ะค่ะนะคะ ก็เห็นคุณนาทีพูดอยู่ ลูกเขานะคะ ทั้งๆทที่เรารู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไง และทำไมเราต้องไปบูลลี่ลูกผู้อื่นเขานะคะ ทั้งๆทที่ลูกผู้อื่นไม่เคยมาทำอะไรให้ตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ หากไม่รักไม่ชอบความที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเขา ควรจะพูดแต่เฉพาะพ่อแม่ของเขาไหมนะคะ ถ้าตัวเอง ตัวเองคิดว่าตัวเองดีพอน่ะนะคะทำไมต้องเอาเด็กออกมาบูลลี่ ต้องเอาเด็กออกมาพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ บางทีถึงกับแช่งแช่งเด็กๆด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกป้าแตนนั่นแหละค่ะที่เราเคยฟังมานะ แช่งอย่างง้นแช่งอย่างนี้ ลูกนาทีเขาก็แช่งตั้งแต่วันที่เขาไปคลอดกันแล้วนะนะคะ คนนี้มีจิตใจที่ ที่ที่ต่ำตมสกปรกโสงมมากๆเลยนะคะ บูลลี่ได้แม้แต่เด็กนะคะ ไม่ว่าเขาจะจัดงานวันเด็กอะไรก็เอาออกมาพูดในทางเสียหายหมดนะคะ ตัวเองไม่ทำนะคะ ตัวเองไม่ทำแต่ก็พูดให้คนที่เขาทำนะคะ พูดให้คนที่เขาทำความดีนะ ตัวเองมานั่งนั่งเทียนเขียนข่าว มานั่งบ่นนั่งว่านั่งแซะให้ผู้อื่นเขาแต่ไม่ยอมลงมือทำนะคะ คนอย่างนี้กู่ไม่กลับแล้วค่ะ ขุดไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ นะคะ คงจะมิน่าเขาถึงบอกว่าชอบด่าชอบบูลลี่ผู้อื่น ชอบให้ร้ายผู้อื่น มันก็เลย ต้องระเหระเหินประมาณนี้หรือเปล่าคะนะคะ ทั้งๆทที่ ถ้าคนเรานะคะ เหมือน มายเลิฟเจเจ พูด ถ้าเราคนที่เป็นคนไม่ดีมาก่อนนะ พอรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ดี กลับตัวกลับใจปรับปรุงตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดมาในอดีต เราทุกคนที่เป็นคนไทยพร้อมให้โอกาสใช่ไหมคะทุกคนใช่ไหม คิดผิดทำผิดมาก่อนน่ะ เมื่อรู้ว่ามันผิดเราปรับปรุงตัวเองน่ะ ใครๆก็ให้โอกาสค่ะ คนในสังคมประเทศไทยให้โอกาสคนง่าย ลืมง่ายค่ะนะคะ แต่สำหรับคนที่ รู้ว่าสิ่งนี้ถูก รู้ว่าสิ่งที่ทำ ที่เขาทำน่ะมันดีแล้ว รู้อยู่ทั้งรู้ว่าดี แต่กลับไปทำสิ่งที่มันตรงกันข้ามคือสิ่งที่มันไม่ดีน่ะ อันนี้คนไทยเขาไม่นิยมที่จะชมชอบหรอกนะคะ ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้ดี แต่คุณกลับเอาไปบิดเบือน เอาไปพูดใส่ร้าย เอาไปพูดในทางไม่ดี และไปทำอะไรที่มันเป็นทางลบอะ ทั้งทั้งที่ทำดีมาตลอด พอไม่ชอบใจ ไม่พอใจ ไม่ถูกใจ เกลียดไปแล้ว ก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นทางลบให้กับเขา ไม่นึกถึงว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนทำแล้วคนที่รับกลับมาก็คือตัวเองนะคะ คนอื่นเขาไม่ไปเกลียดหรอกคนที่คุณไปยัดเยียดความผิดหรือว่าอะไรให้เขาน่ะ เพราะเขามองเห็นว่าอะไร ที่มันถูกต้องและไม่ถูกต้อง อย่าลืมว่าสมัยนี้นะคะ โลกโซเชียลมันแรงมากนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเรา ได้ฟังแต่ในทีวี ได้ฟังข่าวแต่ตามสื่อหนังสือพิมพ์ใช่ไหม เพราะทุกคนยังไม่มีมือถือยังไม่มีโลกโซเชียลเป็นของตัวเอง ก็จะเชื่อตามข่าวนั้นๆ แต่ปัจจุบันนี้โลกโซเชียลของเรามันแรงค่ะ คือไปเร็วมากและทุกคนต่างมีสื่ออยู่ในมือของตัวเอง สามารถจะดูข่าวเสพข่าวอะไรก็ได้ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนไม่จริง เขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งนี้ที่เราติดตามมามันเป็นยังไงนะคะ แล้วพอตัวเองเอาสิ่งพวกนี้ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนตัวเองก็ชอบและก็ทำความดี แต่พอที่ตัวเองไม่พอใจอะไรสักอย่างออกมาโจมตีออกมาทำอะไรให้เขาดูแย่ดูเสียหาย ดูเป็นผู้ร้ายไปหมด ดูเป็นคนไม่ดีไปหมด แต่ผลกระทบที่มันจะตามมาก็คือคนหมู่มากเขาดูว่าคุณน่ะ ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คุณชื่นชมตัวเองนะคะ คือทุกคนมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันไม่ใช่ ผลกระทบก็คือเขาก็ไม่ชอบคุณในสิ่งที่คุณกระทำ ย่ำยีผู้อื่นเขานั่นแหละค่ะนะคะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ แม้แต่สื่อปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ เมื่อก่อนนะสื่อจะทำอะไรพวกเราไม่รู้ใช่ไหมคะ พวกพวกเราไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นเวลาเขาทำงานสด เห็นแต่ในจอทีวี เห็นแต่ในตามสื่อหนังสือพิมพ์ แต่ปัจจุบันนี้เราเห็นทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างที่เขานำเสนอ เพราะมันมีโลกของสื่อออนไลน์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์แม้แต่ตาม TikTok ตามไลน์เอตาม เอเฟซบุ๊กพวกนี้เขาก็จะมีสื่อสดๆให้เราได้มองเห็นได้เห็นเหตุการณ์ในสิ่งที่เขานำเสนอมานะ แล้วเราทุกคนก็มีสื่ออยู่ในมือสามารถดูได้ทุกอย่างว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องโกหก สมัยนี้จะยัดเยียดอะไรให้ใครมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะคะเห็นไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนเราได้ยินได้ฟัง ว่าเออนำเสนอไปคนนี้ทำผิดไปแล้วทำผิดไปแล้วสมัยก่อนเราไม่รู้ว่าอะไรคือ ความจริงความไม่จริงก็คือพอตกมาอีกครั้งหนึ่งได้ได้ยินข่าวว่าคนคนนี้ไปเป็นแพะมาไม่รู้กี่ปีกี่ปีใช่ไหมคะตามสื่อที่เราดูนะคะเกี่ยวกับคดีต่างๆแต่พอสมัยนี้น่ะนะคะ คุณจะทำหรือยัดอะไรที่มันไม่ดีให้กับผู้ใดผู้หนึ่งมันไม่สามารถทำได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะเห็นไหม เพราะเมื่อก่อนมันมีพวกนี้เยอะไงคะมันมีสื่อและมีอะไรที่ออกมาให้เราเห็นว่า สื่อเมื่อก่อนเนี่ยเรายอมรับว่าเป็นสื่อให้กับมวลชนใช่ไหมให้กับประชาชน ประชาชนสามารถพึ่งพาได้ แต่บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าสื่อทำอะไรไว้บ้างใช่ไหมคะแต่เราก็ติดตาม แต่มาณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะยัดอะไรที่มันไม่ดีให้กับผู้อื่นน่ะสังคมเรามองเห็นก็จะออกมาต่อต้านว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันไม่จริงมันไม่ถูกต้องทุกคนก็จะ ปกป้องซึ่งกันและกันนะคะปกป้องคนในประเทศของเราเนี่ยปกป้องคนในสังคมของเราเมื่อสังคมเราถูกคนคน ที่มีหน้าที่การงานที่ดีกว่าและมารังแกหากเรามองเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดเขาทำมันไม่ถูกต้องคนในสังคมเรานี้แหละค่ะจะออกมาตอบโต้คนพวกนั้น ให้อยู่ในที่ที่มันถูกต้องไม่ใช่ว่า คุณหรือใครก็แล้วแต่ที่มี ความคิดความสามารถ หน้าที่การงานหรือความรู้มากกว่าหรือ สื่อที่อะไรที่ทำไม่ถูกต้องแล้วจะทำอะไรที่มันไม่ดี สังคมเขาก็มองเห็นด้วยสื่อในมือของเขานั่นแหละค่ะทุกคนก็จะรวมตัวกันออกมาปกป้องเหมือนที่เราปกป้องในคดีของลุงพลนี่แหละเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะมันไม่ถูกต้อง ทุกคนเลยต้องออกมาปกป้องมายืนเคียงข้างคนที่เราคิดว่า เขาโดนกระทำนั่นแหละค่ะนะคะ เหมือนเหมือนทุกวันนี้แหละค่ะ เรา เยินยอคนดีนะคะ เยินยอคนดีที่ออกมาปกป้องซึ่งกันและกัน เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เราช่วยกันค่ะ ช่วยกันทุกคน หากเรามองอะไรที่เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง เราก็สังคมเรานี่แหละค่ะ จะช่วยพัฒนาคนของของเราคนในประเทศของเราคนในสังคมของเราให้ดีขึ้นค่ะ ว่าสิ่งที่พวกเขาทำเหล่านั้นมันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง เราช่วยกันค่ะทุกคน สิ่งพวกนั้นมันจะได้ลดน้อยถอยลงในสังคมของเรานะคะ เนาะ อันนี้เราก็เลยเอาออกมาพูดนะคะสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ คิดว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่นอยู่เสมอน่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณคิด คุณคิดคุณทำน่ะ คุณคิดคุณทำว่าดี คุณลองหันถามสังคมรอบข้างของคุณนะว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันใช่ไหม หรือว่ารู้ว่ามันไม่ใช่แต่อยากจะทำอยากจะแกล้ง อยากจะทำอะไรทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเอง คือไม่ชอบแล้วก็คือจะทำลายทุกอย่าง มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ สังคมเขาไม่ยอมรับนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับคนที่คิดแบบนี้นะคะ หากคุณปรับตัวปรับปรุง แล้วก็คือคิดใหม่ทำใหม่นะคะ สังคมยังให้อภัยนะคะ สังคมยังให้อภัย อย่าถลำลึกลงไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันไม่ดีกับสังคมที่เราอยู่นะคะ เพราะคนทุกคนทุกวันนี้เขามองเห็นนะคะ การกระทำของแต่ละคนนะคะเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวหรือว่าคนที่ชอบให้ร้ายแต่ผู้อื่นเขาทั้งๆทที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้เห็นกับตา ไม่ได้ยินกับหู ไม่ได้สัมผัสด้วยตัวของตัวเอง ได้ยินแต่คำเขาเล่าว่าเขาเล่าว่า ฉันพูดมาว่าข่าววงในมาว่า แต่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะเนาะก็พิจารณาตัวเองด้วยแหละสิ่งที่เราทำอยู่ว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือว่าถูกต้องไหมนะคะ สังคมเขาจะได้ให้อภัยในสิ่งที่คุณหากผิดพลาดมาแล้วนะคะ เมื่อผิดพลาดมาแล้วก็ต้องแก้ไขนะคะ ไม่ใช่ว่ารู้ว่าผิดพลาดแล้วจะถลำลึกไปทุกวันสังคมเขาก็คงไม่ไม่ยอมรับที่จะให้อภัยคุณเมื่อคุณคิดไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ หากเรารักเราชื่นชอบในตัวเขาเราอยากจะช่วยเหลือเขาให้ไปต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด ให้หลุดพ้นทุกๆข้อกล่าวหาที่เขาโดนอยู่นั่นแหละค่ะ ก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนทุกๆตัวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะกำลังของเรามีเท่านี้เราก็ทำเท่านี้นะคะ อย่าทำให้เกินกำลังของตัวเองนะคะ มันจะทำให้ตัวเราเป็นทุกข์นะคะ หากไม่มีใครไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนก็คือหนึ่งแรงกำลังใจส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ